สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพามาดู ชวนชมที่ตัด ทิ้งเอาไว้สี่เดือนครับ ตัดทิ้งไว้สี่เดือน ทำรากตะขาบนะครับ ไม่ได้ลงดินสักกะทีครับ เดี๋ยวพามาดูครับวันนี้ ก็ตัดทิ้งไว้สี่เดือนเอาไว้ในร่มนะครับที่มีอากาศถ่ายเท ผลจะเป็นยังไงนะครับ ตัดทิ้งไว้สี่เดือนแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูครับผม นี่เลยครับ ชวนชม รากตะขาบ ต้นนี้ตัดไว้นะครับเนี่ย ตัดทำรากไว้สี่เดือนครับ นี่ครับ รอบด้านก็จะเป็นรากนะครับเริ่มมีรากออกมา นี่ครับ ตัดทิ้งเอาไว้นะครับ ตุ่มรากยื่นออกมาแล้วนะครับพี่น้อง ตัดแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ นี่ ล้างด้วยน้ำปูนนะครับผมเอาปูนละลายน้ำไว้ตัดเสร็จก็ไปล้างแช่ไว้หน่อย แล้วก็เอามา ผึ่งให้แห้ง นะครับแล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มที่มีอากาศถ่ายเทดีๆนะครับ ไม่ต้องให้โดนแดด วันนี้ก็จะมาปลูกแล้วครับนี่ มาปลูกแล้วครับ วันนี้ปลูกชวนชมแบบไม่มีปุ๋ยรองพื้นนะครับ จะใช้ ขี้วัว นะครับ ปุ๋ยขี้วัว เนี่ยผสมกับมะพร้าวสับ แล้วก็ทรายนะครับสามอย่างนะครับวันนี้ สำหรับชวนชมรากตะขาบที่ตัดทิ้งเอาไว้ ครบแล้วครับสี่เดือนครับ นี่ <coughs> ทุกทีจะตัดแค่ อาทิตย์สองอาทิตย์ สองอาทิตย์นี่ผมปลูกเลยนะครับ หรือไม่ก็รอรอให้ใบแตกใบออกมานิดนึงก็จะลงดินเลยแต่ต้นนี้พิเศษหน่อยครับ ตัดทิ้งไว้สี่เดือนครับนี่ นะครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ เจาะ เจาะบ่อหอยเชอรี่สีทองนะครับ เพื่อเอาก๊อก ก๊อกน้ำไปสวมใส่นะครับเพื่อจะได้เปิดน้ำเปลี่ยนน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะได้ ดูด ตะกอนออกด้วยนะครับเมื่อวาน ไม่ได้ถ่ายทำให้ดู นี่เลยครับไม่ได้ทากาวครับ ข้อต่อตรงนี้ไม่ได้ทากาวครับนี่น้ำก็จะหยดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่เจาะตรงนี้ครับนี่ เจาะ ก็สวมเข้าไปนะครับเขาแถมมา ก็แล้วแต่เรา จะเอาไว้ระดับไหนนะครับ ก็ได้สาหร่ายมาให้ ก็มีจอกแหนนะครับวันนี้ นี่ครับ สายยางสีขาวนะครับนี่ เอาไว้ดูด ตะกอน เอาไว้ดูดตะกอนดูดดูดเศษขยะ วันนี้ก็เติมน้ำเข้าไปครับนี่เติมน้ำเยอะเลยครับ กลัวหอยมันจะร้อนนะครับผมก็เติมน้ำเข้าไป เยอะหน่อยครับวันนี้ นี่ครับ สาหร่ายหางกระรอกมั้งครับนี่ ก็มา ให้พี่เขาเก็บมาให้ครับ แล้วมีจอก ต้นจอกนะครับ เอามาปลูกไว้ เพื่อให้เขาหลบซ่อนนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองครับนี่ นี่ครับกำลังกินเลยครับนี่อร่อยแล้วเนี่ยเมื่อวานไม่ได้กินอาหารครับนี่ วันนี้ก็เลยเอา สาหร่ายมาให้ครับ กินกันนะครับ อยู่ใต้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็มีนะครับ นี่เลยครับผม เมื่อวานไม่ได้เก็บหญ้าให้กินเลยครับนี่ ครับ หอยเชอรี่สีทองตัวอ้วนแล้วครับนี่โตแล้วครับ เริ่มผสมพันธุ์กันแล้วแหละ นะครับ น่าจะได้ดู เจ้าตัวเล็ก อีกไม่นานเนี้ย อ้วนมากครับนี่ ผมไม่กิน หญ้าดอกขาวนะครับ ทุกวันเลยนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยได้กินสาหร่ายครับนี่ ก็จะกองไว้ที่เดียวนะครับ เพื่อจะได้เก็บกวาดง่ายนะครับ วางต่อสายน้ำมาไว้ เวลาจะดูด เศษขยะ เศษอาหารที่มันเหลือ มันก็จะได้ทำง่ายนะครับ ทำง่าย ล้างบ่อล้างอะไรนะครับ ทำง่าย ครับ นี่ก็มาปลูกไม้ชวนชมครับ ก็เลยแวะมาดูหอยนิดนึง นะครับผม ชวนชมก็ตัดไว้ สี่เดือนแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับชวนชม นี่แหละครับ ไม่ได้ลองปุ๋ยนะครับเนี่ย ผมเลิกใช้แล้วครับออสโมโคสนะครับ ผมไม่ค่อยใช้แล้วครับ ก็มะพร้าวสับเล็กใส่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมใช้ปุ๋ย มูลสัตว์นะครับขี้วัวนะครับขี้วัว ก็จะเอาทรายใส่เลย นี่ครับ ทรายก่อสร้างนะครับนี่ ใช้ทรายครับ ใช้ทรายเลยครับผม ก็จะวางลงไปเลยนะครับเนี่ย พี่น้องครับ ผมวางอย่างนี้เลยครับ นี่เลยครับ แล้วก็เอาทรายมากลบไว้ครับ นี่แหละครับ ใช้ทรายกลบ ก็จะเอา มะพร้าวสับ ปิดไว้ นะครับ ปิดไว้หน่อย มะพร้าวสับนะครับ ไม่ได้ใช้ออสโมโคสเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ นี่น้องครับ ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมารดนะครับ ก่อนจะรดน้ำก็ ผมก็จะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคอก อ่า ปุ๋ยคอกครับ เอาไว้ข้างบนครับเนี่ย เอาไว้ข้างบนอย่างเดียวครับ กลบไว้ด้วยปุ๋ยคอกนะครับ เออ ไม่ถนัดเลย จับมือหนึ่งถ่ายทำมือหนึ่งครับ ก็อยากให้เห็นกันนะครับว่า ชวนชมตัดไว้ได้สี่เดือนจริงไหม นะครับ ก็จริงนะครับ จริงๆผมตัดไว้เยอะแยะ สองเดือนสามเดือนแล้วแต่ครับ แต่ต้นนี้พิเศษสี่เดือนแล้วครับนี่ ตัดแล้วเราก็จดไว้ครับ จดวันที่ไว้ นี่ครับ สี่เดือนห้าเดือนก็อยู่ได้แล้วครับชวนชม โดยที่ไม่เอาลงดินนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สุดยอดต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับพี่น้องครับ ปลูกไว้แล้วครับ สามเดือนละ ยังไม่ได้เอาขึ้นมาทำรากเลยครับเนี่ย ก็ปลูกเหมือนเดิมครับ ใช้ทรายใช้มะพร้าวสับ ใช้ปุ๋ยคอกแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ รากตะขาบนะครับนี่ นี่ก็รากตะขาบครับนี่ ตัดแบบสั้น นี่ก็รากตะขาบ ปลูกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะทำรากยาวครับนี่ ก็เลยเอาท่อ พี วี ซี มานะครับ นี่รากตะขาบนะครับ สามเดือนแล้วครับ นี่ครับ ตัดทิ้งไว้สามเดือนสี่เดือนก็ไม่ตายแล้วครับ วันนี้ก็จะใช้ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยคอกผสมน้ำหมักเอาไว้ครับ วันนี้จะรดปุ๋ยหน่อยให้ปุ๋ยน้ำหน่อยนะครับ เอ้ยไข่ผีเสื้อเพียบเลย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วครับนี่เปลี่ยนแผนครับ นี่นะครับ ผมใช้แค่ปุ๋ยคอกธรรมดาแหละครับ หมักเอาครับ โดยรวม ก็โอเคครับ ตัวนี้สวยครับนี่ ดอกพรึบเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พามาดู ชวนชมรากตะขาบตัดทิ้งไว้สี่เดือนครับ เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพามาอัปเดตให้ดูใหม่ สวัสดีครับ